สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน109ภาค2พวกเขาเทเลตมาอยู่ใกล้กันในพริบตา เมื่อวิญญาณยุทธหลอม รวมพลังเกินขีดจำกัดเดิมฮัวหยูห่าวจับมือขวาหวังชิวเอ๋อไว้ ในขณะที่มือซ้ายยกขึ้นอย่างลึกลับ สตรีหิมะตัวน้อยแยกออกจากหลังเขา แสงขาวกระเพื่อมขึ้นรอบตัว ฉากมหัศจรรย์ปรากฏขึ้นเบื้องหลังพวกเขา ภาพดวงตาแนว ตั้งสีส้มทองเรืองรอง ผนวกกับดิสทนิกิสที่ปลดปล่อยก่อนหน้านี้ พันธนาการสายฟ้าเทพของผู้อาวุโสสามไร้ผลบนท้องฟ้า เขาตกใจจนต้องหยุดการโจมตี ขณะที่หนานชุยฉิวและหนานซือเยว่ายังถูกพันธนาการไว้ เขาต้องจัดการกับพวกเขาก่อน เขายกมือขวาขึ้นและดึงพวกเขาหลบไปด้านหลัง ทว่าหูอวิหมดความอดทนและปลดปล่อยวิญญาณแห่งการล้างแค้นสีดำทันที นางกรีดร้องและพุ่งตรงไปหาฮูวิเฮาและหวังชิวเอ๋อด้วยความหวาดกลัว แสงสีฟ้าเข้มพุ่งทะลุท้องฟ้า ความเย็นเยือกและความภาคภูมิใจของจักรพรรดินีหิมะที่ไม่สนใจการป้องกันของผู้อาวุโสสี่กระบี่มรณะของเขาพุ่งผ่านไปแต่ไม่ทำร้ายฮูยูฮาวและหวังชิวเอ๋อที่ไม่ได้หลบการโจมตี ในขณะเดียวกันดาบของจักรพรรดินีหิมะพุ่งตามตานยังหมอกดำของผู้อาวุโสสี่ที่รวบรวมพลังป้องกันทันทีเพื่อขัดขวางธารน้ำแข็งอไร้หิมะจากฮัวยูฮาว กระบี่ทั้งสองกำลังจะปะทะกัน แต่กระบี่ของจักรพรรดินีหิมกลับพุ่งผ่านกระบี่ขุมนรกของผู้อาวุโสสี่ไปอย่างไร้ขีดจำกัด อะไรนะ ผู้อาวุโสสี่คร่ำครวญออกมา ขณะที่เขาพยายามรวบรวมหมอกสีดำแต่ถูกโจมตีอย่างรวดเร็วและถอยหลังไป แม้ว่ากรงน้ำแข็งจะถูกทำลายไปในภายหลัง แต่กระบี่ของจักรพรรดินีหิมก็ยังโจมตีเขาได้จนต้องถอย กระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ยังคงน่าเหลือเชื่อทำไมผู้อาวุโสสี่ซึ่งเป็นโอหลัวขั้นสูงสุดถึงโดนโจมตีอย่างนี้ แถมความสามารถของโฮเย่ยังต่ำกว่าหลายไมล์ ฮัวยูห่าวยิ้มเล็กน้อยและหันหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเปล่งประกายแห่งโชคชะตา กายแสงสีม่วงทองปรากฏขึ้น มันคือพลังสั่นสะเทือนวิญญาณของเขา จู่ๆบัววีก็หยุดนิ่งกลางอากาศ จากนั้นเธอก็กรีดร้องอย่างน่าสมเพชและถูกเหวี่ยงกลับไปด้านหลัง แม้เธอควรจะมีภูมิคุ้มกันต่อความสามารถของฮัวยูห่าว เพราะเธอเป็นเจ้าแห่งวิญญาณประเภทจิตวิญญาณ แต่สุดท้ายก็ถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของเธอยังด้อยกว่าฮัวยูห่าวมาก การฝึกฝนทางจิตวิญญาณของฮัวยูห่าวนั้น บริสุทธิ์และทรงพลังยิ่งกว่า และยังหลอมรวมกับพลังจิตวิญญาณของวังชิวเอ๋อทำให้พลังจิตโดยรวมของเขาเพิ่มขึ้นอีกขั้น ในแง่ของพลังและการฝึกฝน การรวมพลังระหว่างฮัวยูห่าวกับหวังชิวเอ๋อไม่ได้ด้อยกว่าอูอยู่เลย ในขณะที่ฮัวยูห่าวกำลังโจมตี หวังชิวเอ๋อก็ลงมือพร้อมกัน เมื่อเขาปลดปล่อยฝ่ามือจักรพรรดินีออกมา เธอก็รู้ทันทีว่าเขากำลังจะทำอะไร เธอชุกระบี่มังกรทองขึ้น แสงสีทองเปล่งประกายออกจากร่างของเธอ แสงเหล่านั้น รวมตัวกันเป็นชั้นๆที่มือขวา ฝ่ามือจักรพรรดินีแห่งตระกูลหัวฟาดลงไปที่รูปสลักน้ำแข็ง และในพริบตานั้น หอกของหวังชิวก็กลายเป็นแสงสีทอง พุ่งตรงไปยังหน้าอกของผู้อาวุโสสี่ หวังชิวเอ๋อเชี่ยวชาญอย่างมากในการเผชิญหน้าโดยตรง ความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวของเธอทำให้ได้รับการยอมรับจากสาธารณชนว่าเป็นนักรบมังกรชั้นนำในการแข่งขันผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเยาวชนระดับสูง ขณะนี้เธอไม่ได้ใช้แค่พลังของตนเอง แต่ยังได้รับการเสริมพลังจากวิญญาณของฮัวยูห่าว และด้วยความที่พลังวิญญาณของทั้งคู่สามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ การผสานพลังจึงไม่มีการต่อต้านหรือปะทะกันเลย ริ้วแสงสีทองนั้นบรรจุทั้งพลังของหวังชิวเอ๋อและเจตจำนงแห่งจิตวิญญาณของฮัวยูฮาว มันพุ่งตรงถึงตัวผู้อาวุโสสี่ในทันที ผู้อาวุโสสี่ร้องคร่ำครวญ แสงสีเขียวเข้มเปล่งประกายออกมาจากกระบี่ขมุกขมัวของเขา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น เงาร่างมนุษย์ที่เห็นได้รางๆถูกบดขยี้ไปพร้อมกับพลังนั้น แสงจากกระบี่ของผู้อาวุโสสี่ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีสันแปลกประหลาด แสงดาบสีเขียวเข้มหดกลับ และทำให้ทุกอย่างดูราวกับอยู่คนละโลก ดาบยมโลกสีม่วงอีกเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน มันลอยขนานไปกับดาบยมโลกสีเขียวเข้มของเขา หอกมังกรทองของหวังชิวพุ่งลงอย่างรวดเร็ว แทงเข้าไประหว่างกระบี่ทั้งสองของผู้อาวุโสสี่แต่ในขณะนั้นกระบี่ทั้งสองก็หลอมรวมกันทันที และชั้นแสงสีเงินอันแข็งแกร่ง ก็ถูกปลดปล่อยออกมาระหว่างกระบี่ทั้งคู่ เสียงเหล็กดังกังวาน หอกของหวังชิวสะบัดอย่างรุนแรง มันแทงลงไปได้เพียงครึ่งหนึ่งของกระบี่ทั้งสอง แต่ไม่สามารถตัดผ่านได้อย่างสมบูรณ์ จึงไม่อาจทะลุถึงหน้าอกของผู้อาวุโสสีได้ สีหน้าของหวังชิวเอ๋อเปลี่ยนไปเปลกเนิน ในพริบตาหอกของเธอก็กลายเป็นลำแสง พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า วงแหวนวิญญาณทั้ง9ของผู้อาวุโสสีเริ่มส่องแสงทีละวง ทว่ามันกลับเรียงลำดับอย่างสูงไม่เป็นระเบียบ ใช่แล้ว นี่คือความสามารถของดาบยมโลกที่สามารถบิดเบือนกฎแห่งมิติได้ ผู้อาวุโสสีจ้องมองพวกเขาด้วยแววตาเย็นชา เจ้าทำให้วิญญาณใต้พิภพของข้าสูญเปล่า เช่นนั้นข้าจะใช้วิญญาณของพวกเจ้าแทน ดาบสีเขียวเข้มพุ่งออกจากมือของเขา ในขณะที่ดาบสีม่วงหายวับไป วงแหวนวิญญาณวงที่2และ3ของเขาก็สว่างขึ้นพร้อมกัน เขากำลังจะปลดปล่อยพลังใต้พิภพและเรียกกระบี่นรกจำนวนนับไม่ถ้วนของเขาออกมา แสงสีเขียวเปล่งประกายเจิดจ้ากระบี่ของผู้อาวุโสสีขยายใหญ่ขึ้นในทันที จากนั้นมันแยกตัวเป็นกระบี่คมนับไม่ถ้วน พุ่งตรงไปยังฮัวยูฮาวและหวังชิวเอ๋อ ในทันใดนั้นพื้นที่รอบๆก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม มันดูราวกับว่าทุกสิ่งกำลังจะถูกทำลายลง นี่คือสิ่งที่ตัวหลัวผู้มีชื่อเสียงสามารถทำได้ แม้ว่าการฝึกฝนของผู้อาวุโสสี่จะยังไม่เทียบเท่าผู้อาวุโสวน แต่เขาก็ยังเป็นตัวหลัวที่แข็งแกร่งและน่าหวาดหวั่น ฮัวยูห่าวและหวังชิวเอ๋อแสดงออกอย่างจริงจัง แต่พวกเขาไม่มีท่าทีจะถอยเลยแม้แต่น้อย ทั้งสองสบตากัน ก่อนที่หวังชิวเอ๋อจะก้าวมาข้างหน้าฮัวยูห่าวอย่างรวดเร็ว เขาปล่อยมือจากเธอแต่กลับใช้มือโอบรัดเอวเธอไว้แน่น เอวของหวังชิวเรียวยาวและเปี่ยมพลังมือของฮัวยูห่าวใหญ่พอจะโอบได้เกือบหมด แม้จะจับได้เพียง2 ใน 3แต่กลับรับรู้ได้ถึงพลังที่แฝงอยู่ในร่างเธอ ลูก หวังชิวเอ๋อตะโกน วงแหวนวิญญาณทั้ง7วงผุดขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าเธอ ใช่แล้ว7วงแหวนวิญญาณ หวังชิวเอ๋อก้าวหน้าจากระดับ6วงมาเป็น7วงได้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน นอกจากพลังวิญญาณที่ได้รับจากหุบเขายินหยาง การฝึกฝนของเธอก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากรอบก่อนหน้า ตอนนี้เธอเป็นปราชญ์วิญญาณแล้ว แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมาก หัวมังกรทองขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเธออย่างเงียบงัน หวังชิวเอ๋อประสานฝ่ามือก่อนจะรวบไว้ด้วยกัน ทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณวงแรกวงที่2และวงที่3ของเธอก็ส่องแสงพร้อมกัน ทักษะวิญญาณอันดับ1 2 และ 3 ถูกปลดปล่อยพร้อมกัน ได้แก่กายมังกรทอง ความแข็งแกร่งของมังกร และหมัดมังกรทอง ดาบยมโลกยังคงพุ่งทะลวงกลางอากาศ แต่ไม่สามารถแตะต้องอะไรได้เลย เพราะพลังแห่งโชคชะตา มันจึงสัมผัสได้เพียงฮัวยูห่าวและหวังชิวเอ๋อเท่านั้น วิญญาณ แม้ผู้อาวุโสสี่จะใช้อาณาเขตโจมตี แต่เมื่อพบว่าไม่ได้ผล ก็รีบเปลี่ยนวิธีการทันที ดาบยมโลกยังคงพุ่งเข้าหายูห้าวกับหวังชีเอ๋ออย่างรุนแรง หวังชีเอ๋อยกฝ่ามือผลักออก เสียงมังกรคำรามดังสถาน แสงสีทองสว่างวาบท่ามกลางแสงสีเขียว ก่อนพละกำลังมหาศาลจะปะทุออกมาราวกับระเบิดกลางเวหา ตูม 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 เสียงระเบิดดังก้องกลางอากาศ แสงดาบจำนวนมากถูกสะท้อนกลับและบดขยี้ แม้อยู่ห้าวกับหวังชีเอ๋อจะดูอ่อนแอกว่าตัวลัวฝั่งตรงข้าม แต่พวกเขายังคงยืนหยัด แม้ร่างจะเซถอยหลังก็ตาม ภายในตาข่ายสายฟ้า หนานชุยชุย และหนานชิวชิวถูกดึงไปยังผู้อาวุโสสามอีซือใช้โซ่สองเส้น ซึ่งเป็นเครื่องมือวิญญาณในการตรึงพลังของทั้งคู่ไว้ เครื่องมือนี้สามารถยับยั้งพลังวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ ผู้ที่เป็นราชันวิญญาณหรือต่ำกว่าไม่อาจใช้พลังภายใต้การควบคุมของมันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนานชุยชุย ซึ่งอยู่ภายใต้ฤทธิ์ของผงกำจัดวิญญาณ ส่วนหนานชิวชิวที่เป็นเพียงราชันวิญญาณ ก็ไม่อาจขัดขืนเช่นกัน หนานชุยชุยไม่ได้ต่อสู้ เธอจ้องมองการต่อสู้อย่างหวาดกลัว ผู้อาวุโส3และ4อาจจะไม่รู้ว่าใครคือฮัววิเฮาและหวังชิวเอ๋อ อย่างไรก็ตาม หนานชุยซือจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาทั้งสองเป็นใคร คนหนึ่งเป็นหัวหน้าทีมของเชคในขณะที่อีกคนเป็นแกนนำของนิกายถัง เนื่องจากพวกเขาสามารถแข่งขันในการแข่งขันผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเยาวชนได้ นั่นหมายความว่าพวกเขาอายุยังไม่ถึง 20 ปี พวกเขาอายุใกล้เคียงกับลูกสาวของเธอ แต่พวกเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเก่งแค่ไหน หนานชุยสุยคิดมาตลอดว่าลูกสาวของตนเองโดดเด่นมาก แต่อย่างไรก็ตาม หนานชิวชิวได้กว่าฮูวิเฮาและหวังชิวเอ๋อมาก ทั้งสองคนสามารถเอาชีวิตรอดจากการเผชิญหน้ากับตงกู้ฉายาได้หลายครั้ง และดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้อ่อนแอเลยด้วยซ้ำถ้าข่าวนี้แพร่กระจายออกไป พวกเขาจะภูมิใจแค่ไหนกัน แน่นอนว่าพวกเขาทั้งสองคงจะไม่ตื่นเต้นเกินไปเพราะเรื่องนี้ผู้อาวุโสสิกดดันพวกเขามากเกินไป เขาคือตงหลิวที่มีแหวน9วง หัวยูห้ารู้มาตลอดว่าตัวลั่วฉบับนี้แข็งแกร่งมาก ในสถาบันเขี้ยวหมาป่า เขารู้จักตัวลั่วฉบับนี้และตัวถั่วหลุดพ้นมากมาย อย่างไรก็ตาม มันเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน ในการรู้จักตัววูและการต่อสู้กับตัววู เขารู้สึกเหมือนว่าอาวุโสสี่กระบี่มรณะ สามารถฉีกพวกเขาออกจากกันได้ทุกเมื่อ ฮั่วยูฮาวและหวังชิวเอ๋อที่หลอมรวมวิญญาณกันกำลังลดพลังลงอย่างรวดเร็วหลังจากที่พวกเขาป้องกันการโจมตีครั้งนี้ของฮั่วยูฮาว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป พวกเขาจะไม่สามารถทนการโจมตีของเขาได้นานนัก อูชิวอูยูเอออูโฮวีเฮาเรียกหวังชิวเอ๋อผ่านพลังจิต อะไรนะ หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะตอบเขาอย่างเย็นชาแต่มีน้ำเสียงน้อยลง ข้ามีความคิดที่จะดึงดูดความสนใจพวกเขา เมื่อข้าดึงดูดความสนใจพวกเขา เราก็ไปกันเถอะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะออกไปจากที่นี่ด้วยความสามารถของเรา เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียว และข้าจะช่วยคุณสร้างมันอย่างมาก พวกเขาก็จะจับข้า พอคุณกลับไปที่สถาบัน คิดหาวิธีช่วยข้าก็พอ เสียงของฮัวยูห่าวเอ๋อถือว่าสงบมาก และเต็มไปด้วยความมั่นใจ หวังชีเอ๋อเงียบและไม่พูดอะไรออกมา อูชิวอูเอ๋อคุณได้ยินข้าไหม อูหัวยู่เห่ารีบถามอย่างรวดเร็ว เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว หวังชีเอ๋อถอนหายใจก่อนจะตอบว่าอาได้เลย พวกเขากำลังทุกข์ทรมานกับตัวหลัวที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง และยังมีอีกคนหนึ่งที่พวกเขาต้อง ฮัวยูห่าวสูดหายใจลึกๆ แล้วลากหวังชิวเอ๋อ